ดีค่ะดิฉันนางสาวสาวิตรี บุญนากรนะคะ ID 1540212576 ค่ะ เลขที่ 104 นะคะ วิชา MK 314 Section 3711 นะคะ โดยอาจารย์ผู้สอนคืออาจารย์สัญญพงษ์เที่ยงธรรมนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาพูดถึงเรื่อง Mind Mapping บทที่ 4 นะคะ ก็มีชื่อเรื่องว่าทฤษฎีบุคลิกภาพนะคะค่ะ ไปดูกันได้เลยค่ะ ในหัวข้อที่ 1 นะคะ ดิฉันจะพูดถึงเรื่องบุคลิกภาพค่ะ คำนิยามของบุคลิกภาพนะคะ ก็คือลักษณะทางจิตวิทยาภายในของบุคคลนะคะ ที่เป็นการปฏิบัติเป็นประจำหรือว่าความสม่ำเสมอของตัวบุคคลนะคะ อันเนื่องมาจากปัจจัยภายในหรือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวบุคคลค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ต่อไปในหัวข้อที่2นะคะ ดิฉันจะพูดถึงเรื่องบุคลิกภาพของตนเองค่ะ บุคลิกภาพของตนเองนะคะ ก็จะแตกออกมาเป็น 1 นะคะ ตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของอุปสรรคนิสัยใจคอนะคะ ต่อไปในหัวข้อที่2ก็จะเป็นมองตัวเองว่าเป็นอย่างไรค่ะ การมองตัวเองว่าเป็นอย่างไรก็หมายถึงการมองว่าตัวเองเนี่ยมีนิสัยใจคออย่างไร จริงๆแล้วอาจจะเป็นคนที่ใจแคบเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะไม่มองตัวเองว่าตัวเองผิดตรงนั้น แต่อาจจะมองว่าตัวเองนั้นเป็นคนดีก็เป็นได้นะคะ ต่อไปในหัวข้อที่3ก็จะเป็น ตัวตนที่คนอื่นมองค่ะ ก็หมายถึงตัวตนของเราที่คนอื่นเขามองมานะคะว่า ในการอยู่ในสังคมเนี่ยเรามีการพฤติกรรมหรือการแสดงออกอย่างไรนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็เป็นตัวตนในอุดมคติค่ะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่กล้าแสดงออกมีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนเก่งในสังคมนะคะ แต่จริงๆแล้วตัวเองอาจจะเป็นคนที่ขี้ขลาดไม่กล้าแสดงออกค่ะ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นความเหมือนความใฝ่ฝันของตัวเราอะค่ะ ก็จะเสร็จในหัวข้อที่2นะคะ บุคลิกภาพของตนเองค่ะ ต่อไปในหัวข้อที่3เราจะพูดถึงเรื่องทฤษฎีของฟรอยด์นะคะ ในทฤษฎีของฟรอยด์นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น3หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ก็คือ1นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องอิดนะคะ อิดนะคะ ก็หมายถึงการตอบสนองทางด้านร่างกาย เช่น ความหิว ความกระหายนะคะ ต่อไปในหัวข้อที่2นะคะ เราจะพูดถึงเรื่อง Super Ego นะคะ หมายถึงเป็นส่วนหนึ่งของศีลธรรมแล้วก็จรรยาบรรณนะคะ ต่อไปในหัวข้อที่3เราจะพูดถึงเรื่อง อีโก้นะคะ อีโก้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของเป็นการเป็นเหตุเป็นผลในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ อันนี้จะเป็นในหัวข้อที่3นะคะ ต่อไปในหัวข้อที่4เราจะพูดถึงค่านิยมทางสังคมค่ะ ค่านิยมของทางสังคมนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นหัวข้อใหญ่ๆก็คือ 1 นะคะ personality traits นะคะ ก็จะเป็นลักษณะบุคลิกภาพนะคะ ซึ่งในแต่ละตัวบุคคลเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ความต้องการความชอบก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปในหัวข้อที่2จะเป็น brand image นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของภาพลักษณ์ของตัวสินค้า ภาพลักษณ์ในของตัวสินค้าเนี่ยก็อยู่ที่ความชอบของตัวบุคคลนะคะ ว่าบุคคลนั้นจะมีความชอบอาจจะเป็นคนที่ชอบสิ่งของหรูหรานะคะ ก็เช่นกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น Store Image นะคะ ก็จะเป็นภาพลักษณ์ของร้านค้าค่ะ ก็เป็นการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็การกินนะคะ ต่อไปในหัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อว่าค่านิยมทางด้านพื้นฐานนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นหัวข้อ 6 หัวข้อใหญ่นะคะ หัวข้อที่1เราจะพูดถึงเรื่อง บุคคลที่ชอบประหยัดนิยมนะคะ บุคคลในพวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ จับจ่ายใช้สอยเนี่ยเขาจะมีความคิดในการซื้อมาก แล้วก็จะเป็นผู้ที่ค่อนข้างประหยัดพิจารณาในทางด้านราคาค่ะ ในหัวข้อที่2เราจะพูดถึงเรื่องทฤษฎีนิยมนะคะ ก็จะเป็นการให้ความรู้แล้วก็ความจริงนะคะ ในหัวข้อที่ 3 จะเป็นกลุ่มทฤษฎีสุนทรีนิยมนะคะ ก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของรูปลักษณ์แล้วก็การออกแบบนะคะ หัวข้อที่ 4 ก็จะเป็นกลุ่มสังคมนิยมนะคะ ในพวกสังคมนิยมเนี่ยนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นการให้ความสำคัญกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะ ในหัวข้อที่ 5 ก็จะเป็นด้านอำนาจนิยมนะคะ คนกลุ่มนี้นะคะก็ต้องการความเป็นแนวหน้าแล้วก็ไม่ต้องการตามใครค่ะ ในหัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่ 6 ก็คือศาสนานิยมค่ะ ก็จะสนใจในเรื่องของศาสนานะคะ แล้วก็ยึดในศาสนาที่ตัวเองเลื่อมใสค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น mind mapping ของบทที่ 4 นะคะ ทฤษฎีบุคลิกภาพค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ